ครับมาทดสอบ Bell สองศูนย์หก ของพี่หลั่งลิงละโวนะครับผมนะ อยู่ลพบุรีนะครับผมนะว่างๆเดี๋ยวจะไปดูลิงบ้างนะครับผมชอบนะชอบเพื่อนผมครับเพื่อนผม ก็เปิดรีโมทแล้วเราก็เสียบแบตนะครับผมเสียบแบตแล้วก็รอ อ่าไฟตรงนี้จะขึ้นนะครับผมให้มันรอให้มันขึ้นสีเขียวนะครับ ก็คือมันจะขึ้นสีเขียวได้ก็คือสวิตช์ตัว E เนี่ยจะต้องอยู่ตรงกลางนี้นะครับ ไว้ตรงกลางแล้วมันจะเป็นไฟสีส้มกระพริบกระพริบกระพริบแล้วก็รอให้มันขึ้นเขียวนะครับพอมันขึ้นเขียวแล้วก็คือให้เรา ใส่ ฝาครอบตัวนี้เข้าไปนะฮะฝาครอบ body เนี่ยครับ อ่า ดูนะเผื่อมันออมติดสายไฟนะฮะ <coughs> ดูดีๆนะครับมันติดสายไฟ ตัวนี้เป็น alarm alarm เช็ค เตือนแบตนะครับผม ใส่ดีๆแล้วกันนะครับ ดูความเรียบร้อยก่อนทำการบินนะครับ นะครับผมก็คือสวิตช์ตัว E อยู่ตรงกลางก็คือจะล็อกตำแหน่งและล็อกความสูงไฟจะขึ้นสีเขียวๆเดี๋ยวตรงนี้จะเจาะรูให้นะครับผมเจาะรูให้จะได้เห็นไฟนะ ตัว E ถ้าดันขึ้นสุดเลยก็คือจะบินลงมาจอดอัตโนมัติ สวิตช์ตัว D ก็คือสตาร์ทมอเตอร์สวิตช์ตัว C สับมาตรงกลางบินสามหกศูนย์ล่างสุดบินเลขแปดอัตโนมัติ นะครับผมคันเร่งเป็นค่ากลางนะครับ ก็จะตั้งเวลาตรงนี้ไว้ให้นะครับถ้าถ้าครบเวลาแล้วรีโมทมันก็จะร้องเตือนเรา นะฮะจะร้องเตือนที่รีโมทแล้วก็แบตเตอรี่ถ้าใกล้จะหมดมันก็จะร้องเตือนนะครับโอเค อันนี้ไฟนะครับผมไฟ อ้าว วิธีเล่นนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ หนึ่งสองสามสี่คันเร่งไว้ตรงกลางแล้วสวิตช์ D สับลงรอสักครู่ครับ ถอยหลังถอยห่างออกประมาณสัก สองสาม เมตรนะครับผมอย่างน้อย นะ <coughs> ฮะ สุดเสียงแล้วก็เร่งไปที่หนึ่งขีดเอามือดันไปเลยนะครับเร่งไว้เลยหนึ่งขีด อ่าโทษที มันสะดุดนิดหน่อย นะครับล็อกตำแหน่งและล็อกความสูง แม่นยำนะฮะ เบลสองศูนย์หกสีแดงนะครับ ตัวนี้ใส่กระจกคุมทั้งหมดเลยนะฮะ ก็ข้างใต้ท้องเนี่ยก็จะ มีพัดลมระบายอากาศนะครับ อุ้ยแมงอะไรอะ เห็นไหมครับ มีพัดลมระบายอากาศดูดอากาศออกนะฮะ ก็จะบินปล่อยมือได้แบบนี้เลย นะครับผม เบลสองศูนย์หก เหมาะกับมือใหม่ครับ มือใหม่เล่นไม่เป็นก็บินได้นะฮะ ต่อมาผมจะบินเป็นเลขแปดอัตโนมัตินะครับผม ผมจะสับสวิตช์ตัว C เนี่ยลงมาล่างสุด ผมชอบบินเลขแปดนะฮะ เห็นไหมครับ จะบินของเขาเองอัตโนมัติเป็นเลขแปด ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับผมนะฮะ กับคนแบบชอบอชอบดูอ่าให้มันบินทำงานอัตโนมัติ อะไรประมาณนี้นะฮะ ขณะบินออโต้เนี่ย ถ้าเราต้องการให้เครื่องสูงขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เร่งไปที่หนึ่งขีดนะครับ เครื่องจะค่อยๆยกตัวขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ยกขึ้นสูงแล้ว นะครับ ยกเลิกบินออโต้เลขแปดสวิตช์ตัว C นะครับ อย่าไปโดนตัว D นะฮะ <laughs> ถ้าตัว D สับขึ้นเครื่องดับเลยนะฮะ โอเคนะครับผม ลดระดับเครื่องก็คือดันลงมาหนึ่งขีด อ่า แล้วก็ปล่อยมือ มันก็ อยู่ในระดับที่เราต้องการ ขอภาพนิ่งหน่อยจ้ะ ได้ไหม แสงมันไม่ค่อยดีอะนะ มันย้อนแสงไปหน่อยนะ ถ้าจะ return ก็สวิตช์ตัว E สับขึ้นมันก็จะขึ้นไปแล้วก็ลงมาจอดเองนะครับ อ่าเสียง alarm ร้องแล้วนะครับผมก็จะเอาเครื่องลงแล้ว นะฮะ เอามือดันดันลงไว้หนึ่งขีดครับ หนึ่งสองสามสี่ นะครับ ดึงปลั๊กแบตที่ลำออกแล้วก็ปิดสวิตช์รีโมทแค่นั้นเองนะครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณกับพี่หลั่งลิงละโวนะฮะ อยู่ลพบุรีนะครับผม อยากจะไปเที่ยวจังเลยฮะลพบุรี เขาเรียกอะไรนะ พระปรางสามยอดอะเหรอ นี่ อันนี้พัดลมนะครับผม ช่วยได้เยอะเลยนะฮะ ระบายความร้อนกระจกนะครับผม ใส่กระจกรอบด้านเลยนะ ใส่กระจกรอบด้านเลย โอเคครับผม งานสวยมาก เดี๋ยวจัดส่งให้นะครับ ใบพัดก็เป็นสีดำไปนะครับ สีดำไปนะฮะ ขอบคุณครับ